เปิดแล้วนะครับบอกต่อๆกันไปจะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มแล้ว วันนี้ขอบคุณทีมงานประธานห้างนะครับขอบคุณทีมงานของพี่หมูหยองเดี๋ยวจะน้อยสิขึ้นมาหยิบยามพี่ยามน้องจังหน่อย ขอบคุณทีมงานทางบิวไฟ ทางปอบดำ เอาพี่น้องอยากเห็นหน้าค่าตาอามาหมูหยองลงมา ทีมงานปอบดำทีมงานของประธานห้าง มายามหลังเวทีนะครับเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้จะเป็นการ check sound นะครับแล้วพบปะกับพี่น้องผู้ใดอยากเห็นทีมงานยูทูบเบอร์นะครับทีมงานของกองถ่ายของพี่ฝ้ายวันนี้นะครับมา เฮียลูกไส้เคยออกมาก่อนมูนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องมายามพี่ยามน้อง ทางระยอง เดี๋ยวสิว่ากับพี่กับน้องจะน้อยเดี๋ยวจะ check sound จังสีนั่นทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมูหยองครับมื้อนี้ก็โอ้ยปลาปืนยินดีครับ พอดีได้มาถ่ายงาน
มาแล้วมาแล้ว
กับถ่ายหนังพร้อมแล้วก็พอดีได้
แต่งสวยมาเลยพี่น้องมื้อนี้
หนุ่มโจหรือเพื่อนโจ
ครับ
ได้ซอยในบทบาท
ได้ออกหนังน้ำเพลินยี่ดิ
ออกออกออก ออกเจ้าก็ออก
แต่ยักกับพริบตายักกับพริบตา
เจ้าก็ออกออกอยู่3 วิแต่ก็ยังว่าได้ออก
วิ นี่แหละมอง3 วินี่แหละมองดังมาแล้ว
แมนครับ3 วิก็ยังดี ผมนี่ในเรื่องนี่2 วิ
ขนาดเดินทั้งเลียงเนี่ยนะ
แมนครับ
2 วิ
2 วิ
พี่น้องค่อยติดตามเยี่ยมแย้มได้บอกว่าเรื่องอีหยัง
ภูพานสะอื้นครับ
ภูพานสะอื้น
แมนครับก็จะฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 7 มีนา
นี่
พร้อมๆกันทั่วประเทศประมาณนี้ครับ
นานพี่น้องครับภูพานสะอื้นจื้อไว้เด้อ
ครับผม
นะครับ
ฝากพี่ฝากน้องนะด้วยครับ อย่าลืมเขาไป
เอาใส่หลังเห็นว่านึงเห็นดาราย่างอยู่หลังหันหน้าเศร้าๆอยู่เพิ่นไป
ประธานบอก
แม่น
ประธานอยู่กับยายแหลมแป๊บหนึ่ง
เจ้
ครับผม
จังสิขึ้นมายามพี่ยามน้อง
ครับ โอ้มื่อนี้กับ หัวแต่หัวคำเนาะคนเต็มเบิดเลยโอ้
ครับ
หลาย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 
พี่น้องมาถามปกติเราสิเล่นแต่6 โมงแรง
ครับ
นะครับพอดีกันเลยถ่ายทำหลังเวทีอยู่นะครับก็เลยมา
อันนี้ก็มีถ่ายทอดสดพร้อมมันมานี่
แม่นแล้วเจ้าหน้าที่เขาจังหยอกกันนะเขาอนุญาต check sound ดนตรีจะหน่อยสักก่อนน้องหมูหยองเนาะ
ได้เลยครับ
ปอบดำพระจังเอาจากันเดี๋ยว check sound ดนตรีออกทุกชิ้นสักก่อนเฮา
ครับผม
โอเคปะอาจารย์ บนลงก็ได้หยอกพี่น้องอยู่นี่แหละไทยเฮา ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ เคยสัญญาไว้จะกลับไปหาคนดีโทน้องพี่คงจะครวน ลมหนาวพัดมา อีกคน หนาวกำมลหัวใจปวด ยามหนาวมาน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาว จะหวนกลับไป ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยาน ความรักยังไม่ครองนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะอด ให้น้องทนหนาว อีกที ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยาน ความรักยังไม่ครองนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกล เพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยหมด จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะอด ให้น้องทนหนาว อีกที เป็นการ check sound ก่อนนะครับตอนนี้พอท่านเอาอีดีได้พี่น้องครับ check sound ดนตรีให้ออกสะก่อน
นี่คือเช็คซาวนะครับ
ไปกันต่ออาจารย์ check sound นะครับ
เมื่อในอีลาเปลี่ยนผู้ดูแล เปลี่ยนผู้ติดตามไหม <laughs> ทำไมอุ๋งอิงถึงได้ เปลี่ยนผู้ติดตาม
ไป โอ้หมอนอิงเปลี่ยนไป
เปลี่ยนผู้ติดตาม
ได้ผู้ติดตามไหมล่ะวันนี้หมอน อันขึ้นมาถือไมค์ร้องเพลงเป็นบ่ก็ได้นี่
เฮ้ย
ฮะ
จับไมค์สาวน้อยนี่ต้องร้องเพลงเป็นนะ
อ้าว
สุ่มสี่สุ่มห้ามาจับไมค์แล้วร้องเพลงไม่เป็นเสียยี่ห้อเลยนะ
ใช่
ร้องเป็นไหมร้องเป็นไหม
แนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนแม็กนะครับ ชื่อจริงชื่อว่านิธินะครับ
เออ
นามสกุลชื่อว่าจันทรเท้านะ